นายสุริยะชูวงศ์ ผู้เข้ารับการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ แล้วก็ <coughs> มีความเพียร อย่างพระมหาชนก นะครับ คือขยัน แล้วต้องฉลาดด้วย อันเนี้ยมันจะจะถึงอยู่รอดได้
นายสุริยะชูวงศ์ เกษตรกรวัย หกสิบเอ็ด ปี มีประสบการณ์การทำงานภาคการเกษตรมาแล้ว สามสิบห้า ปี โดยเน้นการดำเนินงานทางด้านการเกษตรแบบผสมผสาน ทำนา ทำสวนผลไม้ ปลูกไม้ยืนต้น เช่น ชมพู่ มะนาว มะละกอ มะยงชิด กล้วยหอมทอง กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ละมุด กระท้อน ตาลโตนด นาข้าว และพืชผักอีกหลายชนิด ไว้บริโภคในครัวเรือน และเพื่อการจำหน่าย บนพื้นที่เกษตรกรรมรวม สิบสาม ไร่ นายสุริยะได้น้อมนำพระราชดำรัสหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ น้อมนำมาปรับใช้กับตนเอง ดำเนินชีวิตตามหลักสามห่วง สองเงื่อนไข เน้นความพอเพียง แต่ทำพอประมาณ อาทิ จดรายรับรายจ่าย และวิเคราะห์ข้อมูล และจดบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่สังเกตเห็นในการทำการเกษตร อีกทั้งยังหาวิธีลดต้นทุนทางการเกษตร อาทิ การคิดค้นเครื่องล้างละมุด ทำให้สามารถล้างละมุดได้ครั้งละไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโลกรัมต่อครั้ง นอกจากนั้นยังคิดค้นการทำพะองค้ำยันเหล็ก เพื่อทดแทนไม้ไผ่ที่ชำรุดง่าย ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ในระยะยาว นอกจากนั้น นายสุริยะได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาบัญชีฟาร์ม ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าร่วมเป็นกรรมการชมรมครูบัญชีอาสา ทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศ
ผลของการทำเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณลุงทำนี่นะครับ คือพอทำลุงทำประสบผลสำเร็จอะลุงจะไปบอกชาวบ้าน ไปแนะนำเขาว่าเนี่ยลุงจากไม่มีอะไรจากเด็กขายไอติม มันก็จะมามีรายได้ มีสุขภาพที่ดี มีรายได้แล้วก็ผลผลของผลไม้ผลผลิตของลุงจะได้เครื่องหมายคุณภาพปลอดภัยในผลิตภัณฑ์ของลุงอ่ะคือจะเป็นลูกตาลชมพู่มะนาวกล้วย ในดิน ต้องไม่มีสารเคมีในน้ำต้องไม่มีสารเคมีแปลงใหญ่ก็เกิดไปจากลุงน้อยนี่แหละเพราะคณะกรรมการแปลงใหญ่ทั่วประเทศจะมาหาลุงน้อยว่าทำไมต้องมีแปลงใหญ่ นะครับอันเนี้ย มีแปลงใหญ่เพื่อจะให้ของมันมีคุณภาพนี่เองแล้วได้มาตรฐานอันเนี้ยลุงน้อยก็ต้องไปเที่ยวตลอนตลอนบอกชาวบ้านเขาว่าให้ทำแปลงใหญ่นะรวมกลุ่มกันนะเพราะว่า เกษตรกรกระจัดกระจายไป ลุงน้อยก็ต้องไปบรรยายให้เขาฟังแล้วก็ให้เขาอะคือลุงน้อยประสบผลสำเร็จแล้วก็จะไปให้เที่ยวให้เขา เพื่อจะให้เขา ประสบผลสำเร็จเป็นลุงน้อยบ้างมันจะได้ มั่งคั่งในยั่งยืน